เอาอีกแล้วครับันตรนนี้อมโอ้ยแก้ข่าวกันไตาหาไปเลยเหนื่อยนี่มันเอาผมกับพุทธิอิสระมาชนอ,อีกแล้วไอ้ขาผมไม่ได้ดา่าพุทธอิสระเลยแล้วพุทธิอิสระก็ไม่เคยด่าผมเลยมันยังเขียนบนคลิปที่ผมดา่าว่าพุทธิอิสระบอกว่าวันลบคุณดีแต่เก็บเงินเป็นพุทธบริษัท อาจารย์เจริญใจเลยตอบโต้แบบนี้แล้วแม่ก็คลิปผมที่ด่าไอเวนจันไรที่มันลงในเพจผู้จืดจอ่อลงในเพจผู้จืดจ่อของผมมันเข้าไปด่าผมตอนกลางคืนแล้วเสร็จเรียบร้อยเชา้ามาผมอ่านผมก็เลยยั่วมันก็เลยสร้างคลิปอันนี้ออกมาด่ามันไม่ได้ด่าใครเลยด่าไอเวนคนหนึ่งที่มันคิดว่าผมเป็นพุทธบาลเน็ตซื้อวัดได้ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับพุทธิสระเลยพี่น้องผมไม่เคยด่าพุทธิสระพุทธิสระก็ไม่เคยด่าผมบอกไว้ก่อนมึงอย่าเสี่ยมกลหยชนกันไอ้แวน่นอูระเบือแก้ข่าวกันอยู่เนี่ยมัาเองเหนื่อยกับ